ปุ๋ยซุปเปอร์หมากลกเฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องโอ้ยหมักถั่วเฮาหมากลกคักเนาะ เฮาใส่ซุปเปอร์หมากลกพี่น้องพุ่นโอ้ยหมากเป็นย่อยอยู่เนาะ เก็บบ่หวั่นบ่ไหวพี่น้องเอ้ยเก็บสองเที่ยวนะมื้อนี้ ได้ประมาณสอบกว่าๆกับสองสอบนะ ไปส่งลูกค้าเนาะ ตัวนี้เขาใส่ซุปเปอร์หมากลกบวกกับปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้ากากระต่ายพี่น้อง ใส่คู่กันเนาะปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าเขาใส่อ่าเศร้าวันตัวหนึ่งครั้งเนาะ แล้วก็ปุ๋ยซุปเปอร์หมากลก อ่าเขาฉีดทุกๆเจ็ดวันพี่น้อง พูดหมากเนาะโอ้ย หมากเป็นย่อยอยู่พี่น้องพูด ตัวนี้ถือว่าได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเนาะ เอากราบสบายดีเด้อสวัสดีเนาะ เอฟ ซี สุภูสุคนเนาะ สบายดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนเนาะมื้อนี้ทั้งสองเฮาทั้งสอง akone channel เฮาสิมาแจกสูตรพี่น้องแจกสูตรปลูกหมากถั่วลก หมากลกหมากหลายพี่น้องหมากเป็นย่อยเด้อตัวนี้บ่ได้หมู่เนาะเฮาพามาเบิ่งสวนตัวจริงเนาะหมากถั่วเฮากำลังเริ่มเก็บได้อาทิตย์ที่สองแล้วพี่น้องแต่ว่าหมากยังลกยังหลายอยู่เนาะ ตัวนี้ถือว่าเฮามีสูตรปลูก เฮ็ดให้ถั่วเฮาลกในระบบน้ำเฮาก็ใส่ระบบน้ำหยดธรรมดาพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาแจกว่าเฮามีวิธีแนวไรในการปลูกให้ถั่วลกผักใหญ่ผักยาวพี่น้องพุ่นเนาะ ผักเกือบเม็ดพุ่นน่ะเว้ยโอ้บ่ได้โม้เด้อพี่น้องหมากหลายดีแน่ใบผลหมากเป็นย่อยเนาะคือกันกับเขาโฆษณาพี่น้องตัวนี้สวนถั่วเฮาเองเนาะ สำหรับสูตรในการปลูกเนาะในการใส่ปุ๋ยเนาะเฮาใส่ปุ๋ยควบคู่กันก็คือปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้ากากระต่ายเนาะพี่น้องเนาะของเจียไตอ่าบวกกับ ปุ๋ยอ่าซุปเปอร์หมากลกพี่น้องเนาะกระป๋องซุปเปอร์หมากลกเนาะเดี๋ยวเบิ่งทางข้างล่างนี่เนาะว่าอ่าปุ๋ยซุปเปอร์หมากลกเป็น อ่า รูปร่างแนวไรหน้าตาแนวไรเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าเบิ่งทางข้างล่างนี่เด้อเนาะเบิ่งหมากนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ในการปลูกข้างทมิตเนาะเราจะอ่าปลูก ขุดคลองปลูกเนาะใส่สายน้ำหยดธรรมดาพี่น้อง หมักถั่วอะไรอายุสิบบันพอดีเนาะสิบบันเราใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าในการใส่ปุ๋ยก็ใส่พอประมาณเนาะพี่น้องเนาะโห้ยใส่บางๆเนาะเราจะขุดเป็นคลองขุดเป็นคลองแล้วก็ เอาปุ๋ยใส่แล้วก็เอาดินกบใบเนาะพี่น้องดินกบใบ อายุสิบบันแล้วหลังจากนั้นเช้าวันเรามาใส่อีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ เช้าวันเราจะใส่ปุ๋ยหมากอีกเทื่อนึง ทุกๆเช้าวันเนาะพี่น้องเราจะใส่ปุ๋ยหมากและในการใส่ปุ๋ยซุปเปอร์หมากลกควบคู่กันกับเมื่ออายุของถั่วได้สิบวันเราก็เริ่มสีดเนาะ เราเริ่มสีดอ่าหมักถั่ว เริ่มแต่อายุสิบวันเนาะพี่น้องในในใส่ซุปเปอร์หมากลกทุกๆเจ็ดวันเราสีดเนาะถือว่าเราใส่ปุ๋ยสองศูนย์นี่หมักถั่วเราเป็นรกเป็นลายเลยพี่น้องผู้ หมากเป็นย่อยเนาะโอ้ยความยาว ทั้งผักใหญ่ผักยาวพี่น้องผู้เนาะโอ้ งามแท้งามมา บ่ได้โม้พี่น้องเอ้ยหมักถั่วเราเป็นลายดีเนาะรกอยู่ดีเก็บนี่คู่หนึงนี่ เกือบว่ากระสอบหนึ่งพุ่นนะพี่น้องเนาะ เกือบสอบสองคู่นี่ได้สอบหนึ่งเนาะโอ้ย ตัวนี้มันสูตรเขาแจกสูตรเนาะพี่น้องเนาะแจกสูตรสู่พี่น้อง อ่าทั้ง เอฟ ซี สุผู้สุคนที่ติดตามหมักถั่วผักยาวเขาเนาะ สวนถั่วผักยาวเนาะของสอง akone channel เฮาพี่น้องผู้ หมากหลายคักพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เออ เอาบอกอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะเฮาใส่ปุ๋ยสองสูตรรวมกันก็คืออ่าปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้ากากระต่ายของเจียไตแล้วก็ซุปเปอร์หมากดกเนาะ วิธีใส่เริ่มแต่ถั่วอายุสิบวันเนาะเฮาจะใส่ซุปเปอร์หมากดกซีดเนาะ ทุกๆเจ็ดวันหลังจากที่ไล่สิบวันแล้ว ทุกๆอาทิตย์หรือหนึ่งสัปดาห์เราจะฉีดซุปเปอร์หมากดกพี่น้อง และสำหรับปุ๋ยกากระต่ายเนาะสูตรสิบห้า สิบห้าเป็นปุ๋ยหมากเร่งหมากให้หมากรกหมากหลายพี่น้องหมากยาวผักงามเนาะ เฮาอาศัยทุกๆเช้าวันเนาะทุกๆเช้าวันเฮาจะใส่โดยการพังตามเงาหมากถั่วเนาะเฮาขุดลงน้อยหนึ่งขุดลงประมาณสองข้อมือแล้วก็ เอาปุ๋ยโหยพอประมาณเนาะพี่น้องเนาะใส่สำนึงเนาะแล้วก็เอาดินถมคันเฮามีฝุ่นคอกเฮาเอาฝุ่นคอกถมน้ำแต่ว่าสองเฮาก็เคยใส่ฝุ่นคอกแต่ครั้งทมิตเนาะผสมกับปุ๋ยตัวนี้แจกสูตรน้ำกันพี่น้องเบิ่งความงามของหมากถั่วเฮาเฮ้ยอยู่ทางในเพิ่นก็มีเนาะผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ลกจนสุดพุ่นน่ะเนาะสุดคู่พุ่น เนาะ เดี๋ยวตัวที่สามนี่แม่นเฮาเมื่อถั่วเริ่มเป็นร้ายเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เริ่ม เริ่มตัดใบออกเพราะว่า อ่าอยู่ใน การเลี้ยงของน้ำถั่วเนาะที่ว่าดูดเอาฝุ่นดูดเอาปุ๋ยเฮา การเจริญเติบโตของหมากถั่วเนาะคันเฮาบ่ตัดใบออก หมากเพิ่นจานน่านใหญ่เนาะพี่น้องเนาะหมากก็สิบ่รกคันเฮาตัดใบออกแบบนี้หมากถั่วจะรกจะหนาพี่น้องเอ้ย งามอีหลีเนาะโอ้ย ตัวนี้เฮาเฮ็ดจริงเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ตัวพี่ตัวน้องเนาะ เฮาเฮ็ดมาอ่าในหลายหลายปีแล้วเนาะมีประสบการณ์ประมาณห้าปีปลูกถั่วมาเนาะตัวนี้แม่นสวนหมักถั่วเงินล้านพี่น้องปีหนึงเท่าไหร่ ก็ประมาณห้าหกล้านเนาะห้าหกล้านกีบพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาปลูกบ่หลายปลูกประมาณประมาณสิบกว่าคู่เนาะอันนี้คู่ยาวปะนี่ สิบกว่าคู่คู่หนึงนี่เฮาเก็บงวดหนึงนี่เกือบว่าสิบโลพี่น้องเนาะ ความยาวก็สิประมาณ ประมาณยี่สิบเมตรคู่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ความรกของถั่ว ไปเบิ่งตัวจริงน้ำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้สวนถั่วเฮา จะหน่อยเฮาสิแนะนำว่าวิธีการปลูกถั่วผักยาวเฮาให้หมากรกหมาก หมากรกเนาะพี่น้องเนาะผักใหญ่ผักยาวผักงามจังซี่เฮาวิธีเฮามีวิธีการใดแน่เนาะเริ่มแต่การใส่ปุ๋ยเฮาเฮาใส่ปุ๋ยประเภทไรใส่ปุ๋ยชนิดไรเนาะพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะจากนั้นเฮาสิแนะนำพี่น้องก่อน แต่ว่าก่อนอื่นก็พาพี่พี่น้องมาเบิ่งก่อนเนาะว่าความงามของถั่วผักยาวเฮาพวกพี่น้อง โอ้ เนาะหลายดีพี่น้องเอ้ย เก็บทุกมื้อเนาะมื้อหนึ่งหลายกิโลก็ยังบ่เบิดเนาะพี่น้อง มื้อเช้านี้เฮาก็เก็บไปส่งลูกค้าเนาะในประมาณสิบโลนะเจ้านายเก็บใหม่อีกพี่น้องเนาะเก็บใหม่อีก แจกสูตรแจกสูตรพี่น้องแจกสูตรถั่วผักยาวปลูกลกหมากลกหมากลายพี่น้องผักยาวผักงามพุ่นเนาะ โอ้ เรามีวิธีการอะไรจะได้สิพาอ่าพี่พาน้องไปหาส้มเนาะแต่ว่าก่อนอื่นหมดก็ พามาเบิ่งหมักถั่วก่อนพี่น้องเนาะ ถือว่า หมักถั่วเฮามีหลายคู่เติบพี่น้องเนาะ นกก็ดีดีร้อนเนาะพี่น้องเนาะคู่ที่สองนี่พาพี่น้องมาเบิ่งคู่ที่สองคู่ที่สองก็ยังลกคือเก่าอยู่พี่น้องเนาะ